เครือข่ายสตรีชนเผ่า แห่งประเทศไทย ขอเสนอ วิดีโอ การทำผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบปลาหอมเสือ จากวัตถุดิบท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่า โครงการฟื้นฟูพืชพื้นเมืองดั้งเดิม เพื่อความมั่นคงทางอาหาร และสร้างรายได้ แก่สตรีชนเผ่า และครอบครัว
Let's go.
ส่วนประกอบข้าวเกรียบปลาผสมหอมเสือ วิธีการทำข้าวเกรียบปลาผสมหอมเสือ ขั้นตอนที่ 1 แกะปลาทับทิมเอาเฉพาะเนื้อ เวลาแกะให้ระมัดระวังก้างปลาด้วยนะคะ เนื้อปลาที่แกะแล้วนำไปชั่ง ชั่งเนื้อปลาให้ได้ 150 กรัมพักไว้ 2. แกะกระเทียมล้างน้ำให้สะอาด นำเนื้อปลาไปตำให้ละเอียด ตักพักไว้ 3. ตำกระเทียมให้ละเอียด 4. นำส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้ารวมกัน ผสมให้เข้ากัน ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไป อย่าเททีเดียว เนื้อแป้งจะเหลว ใช้พายคนผสมให้เข้ากัน เติมน้ำร้อนอีกครั้ง คนให้เข้ากัน ถ้าไม่ร้อนเกิน สามารถใช้มือนวดผสมได้ เติมน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่ง นวดผสมจนเนื้อแป้งเหลว และเข้ากันดี 5. นำไปเทบบนโต๊ะนวดสะอาด นวดจนกว่าเนื้อแป้งจะเซตตัว 6. ตัดแบ่งและนวดให้ได้ขนาดที่ต้องการ นำไปห่อด้วยพลาสติกแรปอาหารทุกก้อน 7. นำไปนึ่งด้วยไฟอ่อนประมาณ 30 นาที พักไว้ให้เย็น ตัดแบ่งให้สั้นลง เพื่อความสะดวกในการนำไปแช่เย็นนะคะ 8. ห่อด้วยพลาสติกแรปอาหารอีกรอบ ก่อนนำไปแช่เย็น 9 นำก้อนแป้งที่ห่อด้วยพลาสติก ไปแช่ในตู้เย็น เพื่อให้ก้อนแป้งแข็งตัวเป็นเวลา1คืน สภาพก้อนแป้งที่แข็ง และเซ็ตตัวเรียบร้อย 10. ทำการหั่นด้วยมีดปอกผลไม้ในครัว หั่นเป็นแผ่นบางๆ 11. จัดเรียงในถาดเพื่อไม่ให้ทับกัน อบด้วยตู้อบหรือตากแดดให้แห้ง แผ่นข้าวเกรียบที่ได้นะคะ 12. นำแผ่นข้าวเกรียบไปทอดในน้ำมันปาล์มด้วยไฟอ่อนถึงปานกลาง ทอดจนฟูกรอบจากนั้นสะเด็ดน้ำมัน รอให้เย็นบรรจุลงถุงได้เลยนะคะ